Gold spot ยังไม่ฟื้นหลังสงครามการค้าเริ่มผ่อนคลาย หากราคาหลุด 3,300 ดอลลาร์ไปรอรับแถว 3,250 ดอลลาร์ ช่วงนี้จับตาการเจรจาระหว่างสหรัฐกับจีนส่อเลื่อนการเก็บภาษีออกไปอีก 90 วัน สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้อังคาร 29 กรกฎาคมก็เริ่มเข้าใกล้สู่เส้นตายที่สหรัฐจะเริ่มเก็บภาษีการค้ากับทั่วโลกแล้วนะครับ ตอนนี้การเจรจาก็เข้มข้นมากขึ้นนะครับ หลายๆประเทศก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ตอนนี้ตลาดก็จับตามองการเจรจาสหรัฐกับจีนรอบที่3นะครับ ต้องมาดูว่าสรุปสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการเงินของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแลกของวันลดลงไปอีก 250 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 10.40 น.อยู่ที่ 51,000 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 50,900 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ 51,800 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 49,876 บาท 40 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 32.46 บาทต่อดอลลาร์โดยหัวเซ็งยังมองว่าราคาทองคำไทยยังอยู่ในการปรับฐานระยะกลางนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำโลกยังคงเคลื่อนไหวไซด์เวย์แล้วก็ค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 นะครับ แนะนำเข้าซื้อสะสมที่แนวรับ 50,800 แล้วก็ 50,600 บาท ตัดขาดทุนหากหลุด 50,600 บาทลงไปขายทำกำไรที่ 51,250 แล้วก็ 51,450 บาท ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ยังปิดลดลงอีก 22 ดอลลาร์นะครับ ราคาร่วงลงไปแตะระดับต่ำสุดในรอบ 3 สัปดาห์ที่บริเวณ 3,300 ดอลลาร์นะครับ หลังสหรัฐ EU ได้บรรลุข้อตกลงการค้าร่วมกันนะครับ โดยสหรัฐจะจัดเก็บภาษีในอัตรา 15% นะครับ ขณะที่เงินยูโรก็อ่อนค่าลง 1.3% นะครับ เนื่องจากนักลงทุนเริ่มเห็นว่าเงื่อนไขข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับ EU เอื้อประโยชน์ต่อสหรัฐแทบไม่ส่งผลดีต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของ EU เลยนะครับ และก็เป็นปัจจัยที่ทำให้เงินดอลลาร์แข็งค่าจนกดดันราคาทองคำอย่างหนักเลยนะครับ ขณะที่ตลาดยังคงจับตาการเจรจาครั้งที่3ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับณประเทศสวีเดน ซึ่งวันนี้ก็เข้าสู่การประชุมวันที่2แล้วนะครับ โดยทาง South China Morning Post อ้างว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยอาจจะขยายเส้นตายภาษีการค้าออกไปอีก 90 วันนะครับ ขณะที่หนังสือพิมพ์ Financial Times รายงานว่ารัฐบาลสหรัฐได้ระงับมาตรการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีขั้นสูงไปยังจีนนะครับ เพื่อสนับสนุนความพยายามที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์จะประชุมร่วมกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงภายในปีนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข้อมูลที่น่าสนใจเมื่อประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวว่าคู่ค้าส่วนใหญ่กว่า 200 ประเทศที่ไม่ได้เจรจาข้อตกลงการค้ากับสหรัฐจะถูกเก็บภาษีนำเข้า 15-20% นะครับ ซึ่งสูงกว่าที่ทรัมป์เคยกับกำหนดไว้เมื่อเดือนเมษายนที่ระดับ 10% นะครับ นอกจากนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงกดดันข้อมูลจากทางฮ่องกงนะครับที่ระบุว่าการนำเข้าทองคำสุทธิของจีนผ่านฮ่องกงเดือนมิถุนายนลดลงเหลือ 49.37 ตันหรือว่าลดลงเกือบ 60% เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ระดับ 48.13 ตันนะครับสะท้อนว่าความต้องการทองคำของจีนในระยะสั้นเนี่ยได้ชะลอตัวลงนะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง YLG มองว่าวันนี้ราคา gold spot ดีดตัวแต่ไม่ทะลุ 3,347 ดอลลาร์ทำให้เกิดการปรับตัวลดลงนะครับอย่างไรก็ดีราคาก็เริ่มชะลอตัวหลังลงทดสอบนะครับจิตยาบริเวณ 3,300 ถึง 3,297 ดอลลาร์พร้อมเข้าสู่ภาวะ oversold ในหลาย time frame นะครับทำให้ต้องระวังการดีดกลับเป็นระยะระยะนะครับวันนี้มองว่าหากราคายืน 3,308 ดอลลาร์ได้อาจจะดีดตัวขึ้นไปก่อนนะครับแต่หากดีดไม่ผ่าน 3,333 ถึง 3,345 ดอลลาร์ได้ก็ต้องระวังว่าการปรับตัวลงยังไม่จบนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG แนะนำว่าเสี่ยงซื้อนะครับแล้วก็เพื่อลุ้นการดีดตัวนะครับหากราคายืน 3,308 ถึง 3,297 ดอลลาร์ได้ตัดขาดทุนหากหลุด 3,297 ดอลลาร์แบ่งขายหากราคาไม่ผ่าน 3,335 ถึง 3,345 ดอลลาร์หากผ่านไปได้ให้ชะลอไปขายที่แนวต้านถัดไปนะครับขณะที่ TC Gold มองว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อนะครับหากหลุดระดับ 3,300 ดอลลาร์ลงมาด้านล่างแต่ถือว่าหลุดแนวสำคัญที่ราคาเคยแกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาหรือว่าในรอบกว่า 3 เดือนนะครับปัจจัยที่ทำกดดันราคาทองคำก็คือการเก็บภาษีนำเข้าสินค้าของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับที่ระบุ baseline ของภาษีอยู่ที่ระดับ 15-20% ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินครั้งแรกนะครับส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ราคาทองคำที่เคยรับปัจจัยบวกจากความไม่สงบก็ปรับลดลงมานะครับขณะที่ออสซิลิมองว่ากราฟ 4 ชั่วโมงยังเคลื่อนไหวในแนวโน้มขาลงนะครับหลังหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 3,300 ดอลลาร์ทำให้กราฟแท่งเทียนกลับมาเคลื่อนไหวใต้กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนะครับกลยุทธ์ฝั่งขายกลับมาได้เปรียบตลาดนะครับโดยตลาดยังมีแนวโน้มลงต่อนะครับหากหลุดแนวรับ 3,308 ดอลลาร์มีเป้าหมายถัดไปที่ 3,285 ถึง 3,250 ดอลลาร์นะครับอย่างไรก็ตามอาจจะเห็นจังหวะ rebound ได้บ้างนะครับหลังจากมีแรงเทขายต่อเนื่องจน RSI Indicator ก็เริ่มเกิดสัญญาณ Oversold นะครับซึ่งอาจมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ทำให้ราคา rebound เกิดขึ้นระยะสั้นได้นะครับส่วนอินเตอร์โกมองว่ากราฟทองคำ1ชั่วโมงร่วงหลุดแนวรับกรอบ uptrend ที่ระดับ 3,320 ดอลลาร์นะครับทำให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มกลับมาเป็น sideway ที่โซน 3,280 ถึง 3,370 ดอลลาร์มีแนวรับสำคัญบริเวณ 3,280 ดอลลาร์หากยังยืนได้มีโอกาสดีดกลับขึ้นไปทดสอบที่แนวต้านด้านบนนะครับอินเตอร์โกแนะนำว่ารอเข้าซื้อที่ 3,280 ดอลลาร์หรือว่า 50,600 บาทนะครับแล้วก็ไปขายทำกำไรที่แนวต้าน 3,370 ดอลลาร์หรือว่า 51,500 บาทนะครับปิดท้ายกันที่ ARR Gold Trading มองว่ามีสัญญาณการดีดตัวที่แข็งแกร่งบริเวณ 3,300 ดอลลาร์และราคากำลังสร้างฐานนะครับหากสามารถยืนเหนือระดับราคานี้ได้ถึงช่วงบ่ายมีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อไปถึงแนวต้านด้านบนนะครับนักลงทุนพิจารณาแบ่งเงินเข้าซื้อบางส่วนตามแนวรับ 3,305 3,300 และก็ 3,290 ดอลลาร์นะครับแต่ขาดทุนหากปรับฐานลงต่ำกว่า 3,290 ดอลลาร์ขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวประมาณ 10 ดอลลาร์จากจุดซื้อหรือว่าที่แนวต้าน 3,325 3,330 แล้วก็ 3,340 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround ยกมาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท Shining Gold Bullion นะครับมาดูกันว่าแนวโน้มราคาทองคำก่อนจะถึงกำหนดเส้นตายก่อนจะถึงกำหนดวันประชุม FOMC จะไปยังไงกันต่อและจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีนะครับติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ